เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าเท่ากันสำหรับทุกคนแต่สิ่งที่ทำให้คนบางคนประสบความสำเร็จมากกว่าไม่ใช่จำนวนชั่วโมงในหนึ่งวันแต่คือวิธีที่พวกเขาใช้เวลาเหล่านั้นอย่างมีประสิทธิภาพในวันนี้เราจะมาแชร์ ยี่สิบห้า แนวทางที่สามารถเปลี่ยนนอเวลาให้กลายเป็นเงินด้วยการใช้เวลาอย่างชาญฉลาดและมุ่งเน้นไปที่การสร้างมูลค่าหากคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณจากการจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพไปสู่การสร้างรายได้มหาศาลต้องไม่พลาดคลิปนี้เลย หนึ่ง เรียนรู้การสร้างรายได้แบบพาสซีฟเวลาของคุณมีค่าแต่จะดีกว่าไหมถ้าคุณสามารถใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อสร้างรายได้ที่ไม่มีวันหยุดรายได้พาสซีฟเกิดขึ้นจากการลงทุนหรือสร้างสินทรัพย์ที่ยังคงทำงานแทนคุณเช่นการลงทุนในหุ้นที่มีปันผลหรือการสร้างคอร์สออนไลน์ที่คนสามารถซื้อได้ตลอดเวลาการเริ่มต้นอาจใช้เวลาและแรงงานมากแต่ผลตอบแทนระยะยาวคือรายได้ที่เข้ามาโดยไม่ต้องแลกเวลาด้วยตัวเองตลอดไปสิ่งสำคัญคือการเลือกแหล่งรายได้ที่เหมาะกับทักษะและความสนใจของคุณเช่นถ้าคุณเป็นนักเขียนคุณสามารถสร้างรายได้จากการขายอีบุ๊กแต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนคุณอาจเลือกลงทุนในกองทุนรวมแบบปันผลสิ่งนี้จะช่วยให้เวลาในแต่ละวันของคุณกลายเป็นมูลค่า สอง บริหารเวลาเพื่อรับจ้างงานแบบฟรีแลนซ์งานฟรีแลนซ์เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเปลี่ยนเวลาให้เป็นเงินที่ชัดเจนที่สุดหากคุณมีทักษะเฉพาะทางเช่นการเขียนโปรแกรมการออกแบบกราฟิกหรือการเขียนบทความคุณสามารถแปลงทักษะเหล่านั้นให้กลายเป็นรายได้ในเวลาว่างแพลตฟอร์มอย่าง Upwork หรือ Fiverr ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างผู้ว่าจ้างและฟรีแลนซ์เป็นเรื่องง่าย ข้อดีของการทำงานฟรีแลนซ์คือคุณสามารถกำหนดชั่วโมงทำงานของตัวเองได้และเลือกรับงานตามที่สนใจแต่ข้อควรระวังคือคุณต้องมีวินัยในการจัดการเวลาและหมั่นพัฒนาทักษะเพื่อเพิ่มมูลค่าของงานที่คุณทำเมื่อคุณมีผลงานที่ดีและชื่อเสียงคุณสามารถเพิ่มค่าตอบแทนได้ สาม สร้างสินค้าดิจิทัลที่ขายได้ตลอดเวลา สินค้าดิจิทัลเช่นเทมเพลตงานออกแบบฟอนต์หรือภาพถ่ายสต็อกสามารถสร้างรายได้ให้คุณโดยไม่ต้องทำซ้ำสินค้าประเภทนี้เหมาะสำหรับคนที่มีความชำนาญในการสร้างงานศิลปะหรืองานออกแบบที่สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายคุณอาจเริ่มต้นจากการใช้แพลตฟอร์มอย่าง ที เอ ซี หรือ Creative Market เพื่อขายสินค้าของคุณสิ่งสำคัญคือการสร้างสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดและมีความแตกต่างเพื่อดึงดูดลูกค้านอกจากนี้การโปรโมทสินค้าของคุณผ่านโซเชียลมีเดียยังช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ใช้เวลาว่างเรียนรู้การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์เป็นหนึ่งในวิธีการเปลี่ยนเวลาให้กลายเป็นทรัพย์สินระยะยาวแม้จะต้องใช้ทุนเริ่มต้นสูงแต่ผลตอบแทนที่ได้สามารถเพิ่มมูลค่าได้ในระยะยาวคุณสามารถเริ่มต้นด้วยการศึกษาการซื้อขายที่ดินหรือคอนโดเพื่อปล่อยเช่า การทำงานในสายนี้ไม่เพียงแต่ต้องการความรู้แต่ยังต้องการการวางแผนและการบริหารจัดการที่ดีการเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสือหรือเข้าร่วมสัมมนาที่เกี่ยวข้องจะช่วยให้คุณเริ่มต้นในสายนี้ได้อย่างมั่นใจ ห้า สร้างช่องทางออนไลน์เพื่อสร้างรายได้จากโซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มอย่าง YouTube TikTok หรือ Instagram สามารถเปลี่ยนเวลาในการสร้างคอนเทนต์ให้กลายเป็นรายได้มหาศาลได้หากคุณมีความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจคุณสามารถเปลี่ยนผู้ติดตามให้เป็นรายได้ รายได้ในสายนี้มาจากหลายทางเช่น การขายสินค้าการโปรโมทแบรนด์ หรือรายได้จากโฆษณาสิ่งสำคัญคือการสร้างคอนเทนต์ที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย และมีความต่อเนื่องในด้านคุณภาพ และความสม่ำเสมอ หก ทำเงินจากการเขียนบทความหรือหนังสือออนไลน์ การเขียนเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนความคิดและความรู้ของคุณให้กลายเป็นรายได้หากคุณชอบการเขียน คุณสามารถเขียนบทความสำหรับเว็บไซต์บล็อกหรือแม้แต่สร้างหนังสืออีบุ๊กของคุณเองเพื่อขายบนแพลตฟอร์มอย่าง Amazon Kindle Direct Publishing สิ่งสำคัญคือการหาแนวเรื่องที่น่าสนใจและตรงกับความต้องการของตลาด เช่น การพัฒนาตัวเองเคล็ดลับในการทำงานหรือเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจเมื่อคุณมีหนังสือที่ได้รับความนิยมรายได้จากการขาย และค่าลิขสิทธิ์จะช่วยเปลี่ยนเวลาในการเขียนให้กลายเป็นมูลค่าระยะยาว เจ็ด ลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวม การลงทุนเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เปลี่ยนเวลาให้กลายเป็นเงินในระยะยาวการศึกษา และเลือกหุ้นหรือกองทุนที่เหมาะสมจะช่วยให้เงินของคุณเติบโต โดยเฉพาะการลงทุนในหุ้นที่จ่ายเงินปันผล ซึ่งจะสร้างรายได้ประจำให้กับคุณ คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการอ่านหนังสือหรือเข้าร่วมคอร์สเกี่ยวกับการลงทุนเรียนรู้เกี่ยวกับความเสี่ยง และการจัดการพอร์ตโฟลิโอเพื่อให้มั่นใจว่าคุณกำลังใช้เวลาของคุณไปกับสิ่งที่มีผลตอบแทนสูง แปด ใช้เวลาสร้างความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง การพัฒนาความเชี่ยวชาญในสาขาที่คุณสนใจสามารถช่วยให้คุณเพิ่มรายได้ ในอนาคตได้การมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางทำให้คุณสามารถให้คำปรึกษาหรือเปิดคอร์สออนไลน์เพื่อสอนผู้อื่นได้ เช่นหากคุณเก่งเรื่องการตลาดคุณสามารถเปิดคอร์สสอนการตลาดออนไลน์ หรือให้คำปรึกษาธุรกิจรายย่อยเกี่ยวกับการทำแคมเปญโฆษณาการสร้างความเชี่ยวชาญ ต้องใช้เวลาในการศึกษาและฝึกฝนแต่ผลตอบแทนที่ได้จะยั่งยืน เก้า สร้างธุรกิจออนไลน์ของคุณเอง ธุรกิจออนไลน์เป็นช่องทางที่ยอดเยี่ยมในการเปลี่ยนเวลาให้กลายเป็นเงินคุณสามารถเริ่มต้น จากการขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Shopee Lazada หรือเปิดร้านค้าของคุณเองบนเว็บไซต์ สิ่งสำคัญคือการเลือกสินค้าที่เหมาะสมกับตลาดเป้าหมาย และวางแผนการตลาดที่มีประสิทธิภาพธุรกิจออนไลน์ สามารถขยายได้ง่ายเมื่อคุณมีฐานลูกค้าและกระแสตอบรับที่ดี สิบ ใช้เวลาสร้างเครือข่ายที่มีคุณค่า เครือข่ายที่แข็งแกร่งสามารถเปลี่ยนโอกาสและเวลาของคุณให้กลายเป็นรายได้การพบปะคนใหม่ๆ และเข้าร่วมกลุ่ม หรือชุมชนที่เกี่ยวข้องกับสายงานของคุณจะช่วยให้คุณได้รับโอกาสทางธุรกิจมากขึ้น ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำงานคนเดียว แต่การมีทีมงาน หรือพันธมิตรที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างมูลค่าเพิ่มในเวลาเดียวกัน สิบเอ็ด เปลี่ยนทักษะที่มีให้กลายเป็นคอร์สออนไลน์ ในยุคดิจิทัลการแบ่งปันทักษะผ่านคอร์สออนไลน์ได้รับความนิยมอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านการเงิน การทำอาหาร หรือการพัฒนาเติมคุณสามารถสร้างคอร์สที่มีคุณค่าและจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Udemy หรือ Skillshare การสร้างคอร์สอาจใช้เวลาในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นคุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง การออกแบบคอร์สต้องมาพร้อมกับการศึกษาความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และการวางแผนเนื้อหาให้ตรงประเด็นเมื่อคุณสามารถนำเสนอความเชี่ยวชาญในรูปแบบที่น่าสนใจผู้เรียนก็จะยอมจ่ายเพื่อเข้าถึงความรู้ที่คุณมอบให้ สิบสอง เปิดเพจหรือบล็อกที่สร้างรายได้จากการโฆษณา การสร้างเพจหรือบล็อกที่มีเนื้อหาน่าสนใจ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ติดตามเช่นบทความเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ การเดินทางหรือการรีวิวสินค้าสามารถช่วยให้คุณมีรายได้จากการโฆษณา และการสนับสนุนสินค้า การเติบโตของเพจหรือบล็อกต้องใช้เวลาในการสร้างฐานผู้ติดตามที่มั่นคง การทำงานอย่างสม่ำเสมอ และมีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญเมื่อคุณมีผู้ติดตามที่มากพอ รายได้จากการโฆษณาหรือ Affiliate Marketing ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิบสาม ใช้เวลาสร้างธุรกิจด้าน Affiliate Marketing Affiliate Marketing เป็นวิธีการสร้างรายได้ที่คุณโปรโมทสินค้าให้กับผู้ขาย และรับค่าคอมมิชชั่น จากการขายที่เกิดขึ้นคุณสามารถเริ่มต้นโดยการสมัครเป็นพาร์ทเนอร์กับบริษัทที่มีระบบ Affiliate เช่น Amazon Shopee หรือ Lazada การเลือกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความสนใจของคุณ และการโปรโมทในช่องทางที่เหมาะสมเช่นบล็อกหรือโซเชียลมีเดียจะช่วยให้การขายมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปรายได้จากค่าคอมมิชชั่น ก็จะกลายเป็นส่วนสำคัญของการเปลี่ยนเวลาเป็นเงิน สิบสี่ สร้างรายได้จากการทำ Podcast Podcast เป็นสื่อที่กำลังเติบโต และเปิดโอกาสให้คุณแบ่งปันความรู้หรือความคิดเห็นในหัวข้อต่างๆ คุณสามารถเริ่มต้นด้วยอุปกรณ์ง่ายๆ และความตั้งใจที่จะนำเสนอเนื้อหาที่มีประโยชน์ รายได้จากพอดแคสต์สามารถมาจากการโฆษณาการสนับสนุน จากผู้ฟังหรือการขายสินค้าของคุณเองสิ่งสำคัญคือการสร้างฐานผู้ฟังที่มั่นคง และการนำเสนอเนื้อหาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความไว้วางใจในระยะยาว สิบห้า ใช้เวลาว่างสร้างผลิตภัณฑ์ Handcrafted งานฝีมือเช่นการทำของตกแต่งบ้าน การถักไหมพรม หรือการทำเครื่องประดับสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้เสริมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีความคิดสร้างสรรค์และใส่ใจในรายละเอียด แพลตฟอร์มอย่าง Etsy และ Facebook Marketplace ช่วยให้คุณเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้น การสร้างสินค้าเฉพาะตัวที่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเวลาที่คุณลงทุนไป สิบหก เปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นรายได้ผ่านการทำ Freelance ในยุคปัจจุบันการทำงานฟรีแลนซ์เป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมสำหรับคนที่ต้องการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดทักษะที่คุณมีเช่นการออกแบบกราฟิกการเขียนโปรแกรมการเขียนเนื้อหาหรือการแปลภาษาสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ โดยใช้แพลตฟอร์มอย่าง Upwork, Fiverr หรือ Fastwork Freelance ไม่เพียงช่วยเพิ่มรายได้แต่ยังช่วยให้คุณพัฒนาทักษะและประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ ในระยะยาวการรับงานที่หลากหลายช่วยให้คุณเรียนรู้การปรับตัวและสร้างผลงานที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านอกจากนี้หากคุณสามารถสร้างชื่อเสียงที่ดีในฐานะฟรีแลนซ์มืออาชีพคุณอาจได้รับโอกาสงานที่มีมูลค่าสูงขึ้นในอนาคต สิบเจ็ด ใช้เวลาสร้างคอนเทนต์สำหรับโซเชียลมีเดีย การสร้างคอนเทนต์เช่นวิดีโอหรือโพสต์ที่น่าสนใจในแพลตฟอร์มอย่าง TikTok Instagram หรือ YouTube สามารถเปลี่ยนเวลาให้กลายเป็นเงินได้อย่างน่าทึ่งการสร้างเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณถนัดหรือหลงใหลเช่นการสอนเคล็ดลับเกี่ยวกับการทำอาหารแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือรีวิวสินค้าจะช่วยดึงดูดผู้ติดตาม เมื่อคุณมียอดผู้ติดตามจำนวนมากคุณสามารถสร้างรายได้จากการโฆษณา การทำสปอนเซอร์ หรือการขายสินค้าของคุณเองสิ่งสำคัญคือการสร้างเนื้อหาที่มีเอกลักษณ์ และเป็นที่จดจำ ซึ่งต้องใช้ความมุ่งมั่นและการลงทุนเวลาในการวางแผนและตัดต่ออย่างละเอียด สิบแปด เปลี่ยนเวลาเดินทางให้กลายเป็นโอกาสเรียนรู้ เวลาเดินทางเป็นช่วงที่หลายคนมักมองข้าม แต่คุณสามารถเปลี่ยนเวลานี้ ให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง เช่นการฟังพอดแคสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจการเรียนผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ หรือการอ่านหนังสือ อีบุ๊ก การใช้เวลาเดินทางอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้คุณพัฒนาทักษะและความรู้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องเสียเวลามากนักคุณสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาใช้เพื่อเพิ่มโอกาสในอาชีพ หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่สร้างรายได้ในระยะยาววัด สิบเก้า สร้างรายได้จากการปล่อยเช่า หากคุณมีทรัพย์สินเช่นบ้านห้องพัก หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้งานคุณสามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ ให้กลายเป็นรายได้ผ่านการปล่อยเช่าแพลตฟอร์มอย่าง Airbnb หรือแพลตฟอร์มเช่าอุปกรณ์เฉพาะทางช่วยให้คุณเข้าถึงลูกค้าที่ต้องการ การบริหารจัดการทรัพย์สินอย่างมืออาชีพ และการให้บริการที่ดีช่วยให้คุณสร้างรายได้สม่ำเสมอ และอาจนำไปสู่การขยายธุรกิจการเช่าในอนาคต ยี่สิบ ใช้เวลาสร้างช่องทางหารายได้แบบ Passive Income Passive Income หรือรายได้ที่เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องใช้เวลาทำงานเพิ่มเติม เป็นเป้าหมายของใครหลายคนการลงทุนในหุ้นการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าหรือการสร้าง digital product เช่นเทมเพลตสำหรับงานออกแบบ เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนเวลาในปัจจุบันให้เป็นรายได้ในระยะยาว คุณอาจต้องใช้เวลาในการเริ่มต้น และเรียนรู้วิธีการสร้าง Passive Income ที่เหมาะสมกับคุณแต่เมื่อทุกอย่างเริ่มต้นอย่างมั่นคง คุณจะสามารถมีรายได้ที่เกิดขึ้นแม้ในขณะที่คุณพักผ่อน ขอให้คุณประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดหวังไว้และขอให้มีความสุขกับสิ่งที่กำลังทำอยู่หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า